ไฮค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กับอีฟนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ อยากหาอะไรมาเล่นแบบสนุกๆนะคะ ชิลๆ เชื่อว่าหลายคนต้องรู้จักลิปจูบไม่หลุดของ Maybelline กันอยู่แล้วแน่ๆใช่ไหมคือรุ่นเนี้ยที่เราเห็นผ่านๆมา มันก็จะเป็นแบบว่าสีสันสดใสอะไรอย่างงี้ใช่ปะสนุกๆ แต่ว่าตอนนี้ค่ะทุกคนเขาก็แบบว่ามีเฉดสีมาใหม่จ้า ก็จะเป็นคอลเลกชันนี้เลยนะคะ Un-Nude ที่ติดทนนาน 16 ชั่วโมงเหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือว่าเป็นสีนูดปังๆไม่เหมือนใครนะคะ ซึ่งเขาก็มีกันมาเป็นขบวนเลยทั้งหมด 10 สีนะจ๊ะ ก็จะเป็นแบบว่าเนื้อฟิล์มบางเบาอะไรอย่างเงี้ยคือทาแล้วแบบกลบสีปากมิดไปเลยนะคะ มีตั้งแต่นูดอ่อนไปจนถึงนูดเข้มๆแซ่บๆเลยนะคะ
Things we have to do can't wait.
คนอย่างเราทาให้ดูอย่างเดียวก็ง่ายไปค่ะ เราจะต้องมาทดสอบกันนะคะ ว่ามันแบบว่าติดแน่นทนนานสมคำล่ำลือจริงหรือเปล่า แล้วแบบเสียงลือเสียงเล่าอ้างคนรอบข้างจะบอกว่าพี่อีฟมันติดทนมากนู่นนี่นั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนี้เนี่ยเป็นเฉดสีนูดด้วยอยากจะรู้ว่ามันจะทนเหมือนสีแซ่บๆไหม ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ เริ่มจากสีนี้เลยค่ะเบอร์ 60 นะคะ อันนี้เนี่ยดูจากแท่งแล้วก็เป็นสีนูดที่แบบดูชมพูจุบุจุบุอะไรอย่างงี้นะทุกคนงานนี้ต้องมีความซูมนะคะ <laughs> ซูมเข้ามาเท่านี้เลยนะจะได้เห็นกันชัดๆนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูหัวแปรงเขาก่อนเนาะเนี่ยเห็นไหมหัวแปรงเขาจะแหลมๆนะคะ คือหัวแปรงมันก็จะเข้าตามมุมปากได้ดีนะคะทำให้ทาได้ง่ายขึ้น
We start to freeze here in small talk over the summer breeze. Out of safe zones, finding his.
นี่ค่ะทุกคนเนื้อลิปมันจะแบบว่ามีความบางเบานะคะ แล้วก็ไม่เป็นก้อน แล้วก็อันนี้เนี่ยเราก็รอประมาณ 5 นาทีนะคะ แล้วเนื้อลิปมันก็จะแห้งสนิทนะ แต่ตอนนี้มันยังไม่แห้งนะ มันก็อาจจะมีความว่าหนืดๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวรอมันแห้งสนิทมันก็ไม่หนืดแล้ว
Things we have to do can't wait.
ขอบททดสอบพี่ตึงด้วยค่ะ มาแล้ว ก็คือแซนด์วิช อันนี้นี่ให้ดูข้างในทาเนยถั่วแมคคาเดเมียด้วย อ่ะกิน
This is a perfect night to catch a cold.
เค็มๆมันๆทุกคน
Your shore, stay up.
นี่ดู ไม่มีลิปติดขนมปังเลยจ้า เพิ่มตัวช่วยอ้วน อ้าวจะหมดแล้วว่ะทุกคนหยกเอาไปกินหมดเลยเป็นชาเขียวนิดๆหน่อยๆเนอะ
Headphones. Don't wanna wake up tomorrow. I know a place.
เฮ้ยทุกคนงง นี่ลิปมันทำด้วยอะไรหรอ มีนี่ด้วย Frozen Strawberry ของโปรด
This is a perfect.
อร่อย ถือว่านี่คือมานั่งกินขนมให้ดู
North Shore, stay up for the sunrise. Make
สีที่2ค่ะเบอร์ 65 บอกเลยว่าเบอร์นี้มาแรงแน่นอนเพราะว่าสีสวยมากๆ ดูจากแท่งแล้วเนี่ย น่าจะรอดกันทุกสีผิวนะจ๊ะ
Night to catch a cold. Turn the full length of the North Shore.
เฮ้ยทุกคนนี่ว่าสีนี้สวยคือเป็นสีนูดที่เหมือนปากอะเบอร์ 65 นะคะทุกคน
Will be
ครั้งนี้ขอบททดสอบที่โหดกว่าแซนด์วิชได้ปะคะ มาแล้วจ้า นี่คือไม่ใช่บะหมี่ดำนะ อันนี้คือมาม่าเผ็ดมาเริ่มน้ำลายไหลแล้ว หลายคนอาจจะงงว่านี่กินยังไงไม่มีความเป็นกุลสตรีเลย ไม่มีเลยจริงๆ
Shore, diving head first down to the ocean floor. Your dark brown
อีกนิดนึงพ่นไฟแล้ว
like fireflies slipping,
ขอพักครึ่งกินน้ำส้มโอ้ย เผ็ด
getting me high on life.
จะท้องเสียไหมเนี่ยกินน้ำส้มกับมาม่าเผ็ด
Things we have to do can't wait.
ให้ดูความทนค่ะทุกคนนี่มันบ้าไปแล้วอะมันยังอยู่เลยอะลิปอะไรเนี่ยและสีต่อมาที่เราเห็นครั้งแรกเราปิ๊งเลยแล้วว่ามันสวยก็คืออันนี้เบอร์75
Perfect night to catch a cold. Turn the full length of the North Shore. Stay up for the sunrise.
เป็นไงคะทุกคนสีนี้สวยเนาะขอทดสอบหน่อยค่ะ มาแล้วบททดสอบของเรา
ชอบเลยครับแบบนี้ ทำบ่อยๆนะคลิปอย่างเงี้ยไม่ต้องเขินนะ เขินอะไรเรายังไม่เขินเลย เราเป็นผู้ชายยังไม่เขินเลย
ดิติดไหมเฮ้ยไม่ติดจูบไม่หลุดจริงด้วย
ที่ติดอะติดใจใช่ปะ
เป็นแค่การแสดงค่ะ
ใช่หลังกล้องนี่ทะเลาะกันทุกวันนะ
ไปพอแล้ว
แค่นี้
ก็ทดสอบให้ดูกันขนาดนี้แล้วนะคะมีความว่าโอ้ยนางทนจริงอะไรจริงอะแต่จริงๆแล้วทุกคนความติดแน่นทนนานเนี่ยเขาบอกว่าสามารถ remove ออกได้ง่ายๆเลยนะคะด้วย Super Stay Eraser ค่ะราคาเนี่ยแท่งละ249 บาทเองค่ะมีขายที่เคาน์เตอร์ Maybelline ทุกสาขาเลยแต่ว่า3สีแซ่บๆอันนี้เนี่ยเบอร์90 95 100 จะมีขายแค่เคาน์เตอร์ Maybelline 6 สาขานะคะเดี๋ยวจะเขียนไว้ให้ใน description box อีกทีนะตอนนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคนขอไปข้างนอกพร้อมกับสีปากแซ่บๆอันนี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะอย่าลืมกด subscribe และติดกระดิ่งด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
Make a wish. There is no way we'll be forgetting. Listen to old songs in headphones.